ทุกคนโดนัทแฟนฉันสดชื่นนะทุกคนนี่ฮะดังมากตรงแยกตากสินเนี่ยฮะรถไฟฟ้าวงเวียนใหญ่ตากสินไปทางนี้แบบว่าสะพานตากสินไปทางนี้ฮะทุกคน นะฮะแล้วตรงไปนี้ก็เป็นโพนิมงนิมิตรถไฟฟ้าผ่านสะดุดตามากทุกคนจ๋านี่ฮะ รถมากขายดีขายดี นะฮะทอดกันทั้งวันเรามาดูกระบวนการการนี้หน้าตา โอ้ยนี่ฮะ ร้อนไหมลูก นิดหนึ่ง นี่ฮะทุกคน อันนี้สาขาตากสินนะฮะทุกคนจ๋า เนี่ยถ้าเกิดเรามาโพนิมิตใช่ไหม ก็จะเห็นตรงนี้เลยเนี่ยฮะสะพานลอย จริงๆวงเวียนใหญ่ตากสินนะฮะแล้วก็อะไรนะกรุงธนบุรีจะอยู่ย่านเดียวกันหมดเลยนี่คือถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินทุกคนรถไฟฟ้าจะวิ่งผ่านเลยตรงนี้ฮะ โดนัทนมสดแฟนฉันนะฮะนี่ฮะเราต้องบอกต่อสิ่งดีๆเพราะเขาปังมากอร่อยมากนุ่มมาก มีที่ไหนบ้างลูกสาขาอื่นของหนูอะ
มีพระรามห้า
พระราม 5แล้วที่ไหนคะ
ก็บ้านนานครนายก
บ้านนานครนายกด้วยเหรอแล้วที่หาดใหญ่ อันเดียวกันไหม
เป็น
โดนัทยี่ห้อแต่ว่าเป็นสาขาอื่นของเจ้าอื่นที่มาจาก
เจ้าอื่น
แฟนฉันเหมือนกันนั่นน่ะเขาขยายสาขากันแบบขายดิบขายดีกันทั่วไทยฮะ นี่ฮะ รถมากทำเลทองมากๆนี่ถ้าเป็นมีกาแฟนั่งกินตรงนี้แต่เขาไม่ได้ไงฮะฟุตบาททุกคนเห็นไหม LINE MAN Panda เข้าตลอดทุกคนของเขาดีจริงฮะ เราถึงบอกว่าถ้าไม่ดีจริงเราก็จะไม่ถ่ายมาฝากทุกคนนะเมื่อกี้เราไป สักการะศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่วัดอินทารามทุกคนนะฮะ ใครยังไม่เคยไปบ้างว่ากรุงธนบุรีเนี่ยมีที่เที่ยววัดดังๆเยอะอย่างวัดทองนพคุณทองธรรมชาติวัดสุวรรณอยู่ใกล้กับ Decor Do โฮสเทลตรง Icon สยามเยื้องๆกันนอกจากจะมีแกงใต้อร่อยมี คาเฟ่มีความสุขคาเฟ่ตรง ICS Icon สยามแล้วเนี่ยยังมีบ้านขาหมู นะฮะคลองสานละแวกเนี่ยฮะตากสินวงเวียนใหญ่เนี่ยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีโดนัท โดนัทอร่อยคุณภาพแป้งนุ่มๆกินแล้วไม่เลี่ยนกินแล้วไม่เบื่อทุกคนนี่ฮะ มีแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะออนไลน์ไลน์มง LINE MAN foodpanda มากันฮะทุกคน นะฮะมีไรเดอร์มาตลอดเลยนะฮะทุกคนนี่ฮะ นะฮะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรากำลังวางแผนอาจจะไปไหนกันดีนะฮะเอาหลักสูตรไปทำที่ไหนดีก็ต้องตามกันดูแต่ที่แน่กันยายนเราจะไป พักผ่อนนะฮะ ไปเก็บภาพหาดบานชื่นที่คลองใหญ่จังหวัดตราดแล้วก็ตุลาคมเราก็จะไปหาดกระดานนะฮะ4 วัน 4 คืนนะฮะหาดเขาชวนให้ไปเที่ยวบ้านเมืองของเขาว่าเป็นชายหาดที่สวยที่สุดเกาะกระดานสวยที่สุดในโลกอยู่ที่ไทยค่ะก็คือที่จังหวัดตรังค่ะทุกคนเราจะไปถ่ายภาพสวยๆมาให้ทุกคนดูด้วยอะไรที่ดีๆก็จะได้ออกช่องของเรานะฮะช่องตะวันณรงค์ฤทธิ์นะฮะช่องนี้เลยทุกคนฝากติดตามนะฮะไม่ใช่มีแต่ของกินอร่อยแต่เรามีสาระบันเทิงค่ะ นะฮะอย่างอาทิตย์ที่แล้วเราก็ไป วัดใหญ่พระพุทธชินราชนะฮะ ลงท้ายด้วยวรมหาวิหารซึ่งเป็นพระอารามหลวงใช่ไหมฮะชั้นเอกเลย อย่างที่เราเคยบอกว่าถ้าเป็นวัดอารามหลวงเนี่ยเขาจะมี6วัดที่ลงท้ายว่าราชวรมหาวิหารใช่ไหมแต่วัดใหญ่ที่พระพุทธชินราชที่โลกเขาจะลงท้ายว่าวรมหาวิหารซึ่งจะอยู่ในกลุ่มของวัดพระสิงห์วัดพระธาตุพนมอะไรอย่างเงี้ยฮะจะเรียกลงท้ายไม่เหมือนกันแต่เป็นวัดพระอารามหลวงที่ เหมือนกันนะฮะอะไรดีๆเราก็มาบอกกันนะทุกคนอยากจะได้จำได้ที่แน่ๆทุกคนต้องจำได้นะตรงนี้เป็นสี่แยกตากสินใช่ไหม รถไฟฟ้าผ่านแล้วก็จำให้ได้ว่าถ้าเกิดจะกินโดนัทอร่อยต้องมานี่ฮะโดนัทนมสดแฟนฉันอยู่ตรงนี้เลยฮะอ๋อตรงนี้เป็นถนนราชพฤกษ์ เนี่ยเขาเขียนว่าราชพฤกษ์ไปราชพฤกษ์ตรงนี้อ่ะไปทางนี้ไปราชพฤกษ์ นะฮะ ทุกคนจะจำได้ไหม นี่ฮะ โอเคไหม นี่ฮะ มีน้ำส้มคั้นสดด้วยนะจ๊ะทุกคน เลิศเนาะ รถไฟฟ้าก็วิ่งกันไปกันมาอย่างเงี้ยฮะ แต่ถ้าเกิดใครไปเส้นเจริญนครจะเห็นรถไฟฟ้าสายสีทองน่ารัก นะฮะรู้สึกจะผ่านตรงนี้ด้วยนะ เพราะว่าอ๋อไม่ผ่านสิมันแค่สะพานกรุงธนทุกคน นี่ฮะทุกคน หอมมากเลยทุกคนหอมมากหอม นี่ฮะขายดิบขายดีนะฮะ คือทุกคนถ้าเกิดว่าตรงนี้มันไม่มีที่จอดรถทุกคนก็สามารถที่จะโบกนะฮะ ได้เลยลงรถมาระหว่างรถติดสัญญาณจราจรนะฮะก็จะ รับประทานของอร่อยๆโดยที่ไม่ต้องลงจากรถฮะ นะฮะหรือจะสั่งออเดอร์ทางไรเดอร์ก็ได้ทางไลมง LINE MAN นะฮะแพนด้ามีหมดเลยทุกคนเห็นไหมฮะโอ้ยขายดิบขายดีฮะทุกคน เลิศมาก นี่ฮะทุกคนรถไฟฟ้าไปแล้วเห็นไหมฮะ โอ้ยขายดีมากครับ โดนัทแฟนฉัน นี่ครับทุกคนนี่ครับสะพานกรุงธนBTS ธนบุรีใช่ไหมตรงไปก็โดนัทแฟนฉันตรงวงเวียนใหญ่แยกตากสินเลยทุกคน มาง่ายมากนะฮะ จากกรุงธนบุรี BTS ทุกคนเห็นตึกนี่ไหมฮะ ตึกตรงกลางเนี่ยฮะก็จะเป็น Decor Do Hostel ตรงนั้นจะเป็นเส้นเจริญนครจะเห็นว่าเราขับตรงมาอย่างนี้ได้เลย แล้วก็ตรงมานี่ฮะเพื่อจะไปแยกตากสินนะฮะโดนัทแฟนฉันรออยู่ตรงนั้นค่ะทุกคน ทุกคนน้องสีทองมาโชว์ให้เราเห็นเห็นไหม เลิศไหม น้องสีทองกำลังเลี้ยวเข้า Icon สยามแต่เราจะไปขวามือ Decor Do เจริญนครจะอยู่ทางขวา 14/1 เจริญนครน่ารักไหมฮะเห็นไหมไม่ไกลจากแฟนฉันโดนัทนะฮะทุกคน นี่ครับทุกคนเราแถมมาที่วัดสุวรรณนะฮะก็เยื้องๆกับ Icon แสดงว่าไป โดนัทแฟนฉันไม่ไกลทุกคนถูกไหมฮะนั่งรถไฟฟ้าไปลงวงเวียนใหญ่ตากสินสี่แยกตรงนั้นก็ถึงเลยหรือจะเดินทางลัดไปก็ได้นะฮะจะไปทางเจริญนคร 14/1 ตรงไปเรื่อยๆประมาณนี้หาไม่ยากนี่คือเส้นทางของน้องรถไฟฟ้าสายสีทองอ่ะทุกคน ที่ไปลงกรุงธนบุรีนะฮะไปสุดตรงนั้น นี่ฮะ แฟนฉัน ทุกคน หอมมากเลยทุกคนหอมมาตลอดทางเลยอ่ะ